เมื่อคืนนี้นะครับนะบอกเลยว่าฟุตบอลค่อนข้างน้อยนะครับนะแต่ช่วงตี 2ตี 3ในครอบครัวเรานะครับนะโคตรคึกคืนเลยนะครับนะใครที่สนใจหรือว่าชื่นชอบนะฟุตบอลนะครับนะเชียร์ด้วยกันนะครับนะดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับนะโอเควันนี้3ทีมไม่เสียเวลานะครับนะผมรู้สึกว่าผมชื่นชอบไปทางด้านแมนซิตี้นะครับนะบอกเลยว่าแรงจูงใจครบองค์ประกอบทุกอย่างนะครับนะแล้วก็ทางด้านแอสตันวิลล่านะอยากให้มอง2ทีมนี้น่าเชียร์น่าชมนะครับนะลองดูก่อนว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับนะแล้วก็อีกทีมหนึ่งผมรู้สึกว่าผมชื่นชอบเป็นทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับนะอยากให้มองนะครับนะเหินฟ้าผมคาดการณ์ว่าจะมีสกอร์ค่อนข้างเยอะนะครับนะแล้วก็วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับนะตัวนักเตะนะครับนะผมดูจาก ทุกอย่างและองค์ประกอบผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับนะกลัวจะไม่ผ่านนะครับนะยังไงก็เดี๋ยวในกลุ่มเดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะเจอกันกับผมโค้ชเต้นะครับนะ ในกลุ่มเลย